ตำกล้วยตำกล้วย
ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ
เอาไหม
มาพ่อยายเวอร์
สาบไข่สาบสาบผู้ใดบุ
เอาอันยายเวอร์ผู้มาขึ้นนี่ไปทางไหนยายเวอร์ผู้มาขึ้นผู้ให้ให้แม่
อาจารย์ให้มาปูในลูก
อะไรก็ครับ
ยายเวอร์อันผู้ให้ให้มาขึ้นเราไปทางไหนพูด
โอ้ผมกับบ่รู้คือกันฮะ
พูดเราแต่งตัวขี้ไรแม่
บ่รู้ฮะผมมาขับรถบัสฮะ
เอาเจ้าขับรถบัสบ่
ฮะ
โอ
ขับร้ถนั่งรถทีฮะ
ขับรถนั่งกุฏิเจ้าซื้อวางใดนี่
ชื่ออ่าบักโอ๊ตครับ
โอ้ซื้อโอ๊ต
ครับ
เฮ้ยขับรถนั่งกุฏิซื้ออันนั้นบ่แม่นบ่
ขับรถบัสฮะ
เอ๊ะว่าสิมาหายายเบอร์แม่
อ๋อมาหาเราอย่างฮะ
ว่าสิอั่น เอฟ ซี เขาจะฝากของมาให้
อ๋อแต่ว่าย่ามาขึ้นกับซิเวอร์ละ
<laughs> ขึ้นซื้อเบอร์ยามนี้ซื้อโอ๊ตบ่
ย่ามีซิเวอร์ฮะ
โอ้ย
พญาหลอดเราไปใส่เหือ
ใส่
อันเห็นเราบ่พญาหลอด
โอ้ยเรานอนแล้ว
เนี่ย
เราบ่ได้อ่อนซ่อนเพื่อดอกกัน
บ่อันถามมึงซื้อ
เลิกเบิดหน้างานน่ะเรานอนอย่างเดียว
ถามมึงซื้อว่า
อืม
เรายั่งอยู่ที่ฉลอง
ยัง
เย่
เราจดซื้อคนเก่งสิตายเนี่ย
บ่เจ็บตายมันขึ้นเนี่ยมันบ่เจ็บตาชี้บัดเน
มึงมันเบาได้อยู่ดอกมึงน่ะมันคุยกับเขาได้อยู่ดอก
นี่แหม
เออ
มันมันมันเป็นตุ่มอยู่ในหน่วยตาเลยดิแล้วมันเจ็บ
กูเคยเป็นอยู่กูเคยเป็นอยู่ตาอักเสบตาเจ็บตาแดง
มันแทนรับค่าล่ารับปรากฏตา
มึงมึงต้องไปหาน้ำหายาหยอดตามาล้าง
มันก็เลยบัดนี้ชีตาแตกออกมาเนี่ย
เออ
ใส่ไว้ตลอดตื่นขึ้นมาได้เป่าเวลา
พ่อใหญ่หลอดน่ะเราขึ้นแล้วบ่นอนเนี่ยเราแต่จดซื้อคน
แม่น
<laughs>
แล้วยางอ้อมเวทีอยู่จังยางหาหยัง
ย่างไปตัวทิพย์ตัวแดนเล่าหั่นล่ะ
แม่นยางไปแต่ว่าเห็นอีนึงมาหาแล้ว
เออ อีใดเฮ้อ
สีนุ่มๆดอกนะ
โอ้ยเนาะ
เห็นเราส่งเงินให้มันอยู่ด้วยล่ะ
สาธุ
แต่ใบละพัน
มาเอาแน่ล่ะเอ้ย <laughs> ตั้งแต่เงินค่าตัวกูก็พอเห็นอยู่อะ
ไอเวอร์พ่อแม่นอีหลีมาจากอีหนุ่มๆ
ฮะ
<laughs> แม่นอีนี่มาติ
หนุ่มๆยางมากมัน
ยี่จะไหนบักด้วยน่ะ
ปากค่ะเป็นลุกค่ะ
อย่าง
ของเพื่อนมานี่แน่
มึงจะไปยัง
เอาลงเซเว่นตัว
เออ
เอากอให้มันขึ้นมึงเห็นยังจังไหน
นั่น
รถเตี๋ยวหมดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเสร็จละสามสี่ร้อย
ไปเฮ็ดจังได๋แหละเนาะ
อันลาเจ้าหายใจหัวโปกจะบ่อยผม
เขาก็บ่ได้กินแต่เขาเนาะ
บอกมันเจ็บท้องให้ไอ้ตา
ยาว มาคือได้เหรอ
อีเวอร์
ได้ติบดี
มึงฟังกูมันก็บ่ได้กินแต่มันเด้
เมื่อนี้มึงเห็นงานเครื่องนึงกูสิหักค่าตัวเจ้าน้อยมึงก็ติดลบ
ไหน ได้เต็มที่เด้อ
สากกูก็ได้มาปูเอาสายไฟกูก็ได้ต่อเอง
คันอยากเปลี่ยนคนบอกบอยเด้อครับ
เออ
โอ้ยตาย
นั่น <laughs> ว่าฟังได้ก็
อยากใครอยากเปลี่ยนคนบอกบอยเด้อครับ
เออ
หลวงปู่
<laughs>
บ่อยด้วยครับ
โอ้ย
เอาคือบอยเนาะ
บรรยากาศครับผม
มุ่นมั่นขึ้นกูละบัด
เออเออบุญมานขึ้นเล่นบ่
ยาสดยาสด
อย่าซีด
อย่าซีดดิ
ก็ยังว่าอย่าซีดตีนน่ะก็ยังว่าอย่าซีด
อย่าซีดอย่าซีดดิปองได้ก็ที่ว่าตีนตำหมดดิ
ก็ยังว่าอย่าซีด
ก็บอกว่ายังจะสีจะสีอยู่
เอาให้โสดเขาบอกให้ซีด
บรรยากาศล่อรถออกจ้า ได้หยังมากินมันเนี่ย
อืมแต่มันไม่เขาบอก
ก็มันบ่มีข่าวเพิ่นบ่ได้
อันนี้ละ
ข่าวเขา
เขา <laughs> เขาห้องหมดติ
เลยรถไปใส่ก่อน
ไปแล้วบอก
ไว้เราเก็บของพุ่นละติ
บ่เรียบร้อยแล้วบ่ อุ้ยพ่อ พ่อเห็นหน้าว่ายังคือพ่อ ว่าเจ้าของมีข้าวเหมาอยู่ทั้งตะกร้า
แม่พ่อ
ฮะ
ที่พ่อให้หั่นล่ะ
เออ ที่เครื่องเราบ่ป้าเฮา
แต่ว่าบ่ท่านให้ขึ้นครับเพราะว่าผมสิขยับรถก่อนครับแอร์เปิดยังบ่ทันได้ได้
บ่ บ่ทันให้ผู้ใดขึ้นแม่นบ่ให้ผมขึ้นผู้เดียว คันเขาเอาของขึ้นแล้วผมขึ้นบ่ได้
ขึ้นมันเปิดแอร์บ่ทันได้ได้ที่ละครับ
ยามัน
แต่ก็บ่เป็นหยังครับ แอร์มันเปิดยังบ่ได้
อายามลูกเอาอีเวอร์บ่ทันได้มันนี่ ไปหาเขาบ่ โอ้พูดโอ้มันไปกวนอย่างร้านค้าบัดนี้นี่
มีหมูทอดอยู่เด้
นั่น
หมูทอดอยู่กับแม่ว่าเอาบ่มีข่าว
มีคนเลี้ยงบ่แม่
เขาบ่มีเขา
มีข่าวเอาไป เยวา เอาหมูทอดให้ นี่ ให้ตาโพดเอาข้าวเหนียวมานำ
แต่ละผ้าว่ากันกินข้าวกินน้ำเทศเทศจ้าหวัดดีจ้าอีหล่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ผู้หญิง
เอาติว่าเป็นผู้ชายน่ะอันนั้นจะเป็นผู้หญิงอันนั้น อุ้ยเสียงหัวมาใหญ่แท้ โอ้ย อีหล่าอยู่จังหวัดใดลูก
หนูอยู่อุบลจ้ะ
อยู่อุบลบ่โอ้ บ้านเดียวกับพ่อใหญ่โกดนั่นนี่
ยายเอ็ด
ทางพุ่นเป็นไผแน่น่ะ โอ้ยเนาะ แน่
คนละครับสอง
เอาบอประแดก
เอา
เกี่ยวประแดกบอ
เอาพุ่นโอ้ยแนวกินเขาเจ้า
จ้า
พุ่นน่ะตำนี่ยังอันนั้นตำซั่วบ่ เว้อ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 มึงยำได้อยู่ติ
เอาถ้ากินบ่เบิดเอาไว้บอกกาเลยเอาคุณไปไว้รถเลย
เอาไปมา
ใครกับบอก
ตำงูก็ไม่ใครติ
โอ้ยมันเผ็ดแหม่ดูดให้หนูแน่
แล้วตัว
เผ็ด
โอ้ยถอดใจ
มาดูดให้แน่ โอ้ย
โพสดูดให้แล้วเนี่ย ดูดเห็นมาคุ้มเอาแต่ยังว่ายาซีด อย่าซิดให้สด
อยู่เฮียนกับซีดจังสี่เนาะ
อย่าซิด
นี่ของซึ่งสี่
เอาให้สด
อยู่เฮียน
แหม่
เอาบอก
กับซีดจังสี่แหม
กินตำบักฮุงเขาให้สดบ่ให้ซิด
เออ
แต่ยังว่าอย่าซิด
บอกยังมาเลียวอยู่
ดูดเส้นบักฮุงให้ยายเบอร์แน่โชด
ให้อีน้ำหนวดนั่น
เอาบอก
ดูดให้เล่า
น้ำเหลือมาดูด เร็วเร็ว เร็วเร็ว
มาเลยสิแสบโพ
น้ำหนวดน้ำเมียเล่าแหม่
เร็วเร็วๆตอนนี้เร็วๆมาดูดเส้นข้าวปุ้นให้ยายเบอร์ เร็วๆตอนนี้
แล้วเอาน้ำมวยนั่นตีลังกาแล้ว
ฮะ แน่นำ
ก็ใส่กับไปตักน้ำบ้านน่ะล้างน้ำก็ได้กิน
เจ๊ไปเขาเลยยายไม่คงไปดอก
เออล่าง
ล้างน้ำก็ได้กิน
ไปดูในมันเนี่ยไป
ดูดให้แล้วแน่แล้วเพชรแหม
มวนแต่เศร้าเนาะเนาะ
เอาดูด
อ่า
เอาเลยดูดดูด
มึงกินอีหลีบ่เอา
อันให้
มึงกินอีหลีบ่
เอาพี่น้อง
มึงยื้อแค่หยังมึงยื้อแค่หยัง
ช่วยด้วยคุณตำรวจ
เอาดูดูดูน้ำตรวจดูไทยเวอร์
คุณตำรวจช่วยด้วยเป็นยางอยู่ น้ำลายเป็นยางอยู่บัน
เอา
กินอันนี้เศร้า
นี่
เอา
เผ็ดแล้ว แก้เผ็ดได้แล้วนี่
กินนี่รีบ่
อ๋อ
คือเศร้าเผ็ดไว้แท้
เมื่อกี้น้ำลายเป็นยางอยู่แหม่
คือเศร้าเผ็ดไว้แท้น้ำตรวจก็ได้สิดูไทยเลยนะเขาอุตส่าห์เขา
แก้เผ็ดได้อยู่
นี่
สิดูไทยนะ
เขาอุตส่าห์ดูให้แหม
เออ พูดว่าเหลียแท้
มึงก็ ทำท่าเป็นล้มเด้อหาเขาผายปอดว่าซั่น
เออ อ่านอ่าน
เอาไป
อย่าติดอย่าติด
เออไปยังว่าอยากสิ
เออ
แนวมันให้สด
ห้อยสดเอา
อยู่เฮียนกับชีจังชีเนาะกับประมาณนั้นกันเออเออ
เออ เออ
เออ
ก็ได้เดี๋ยวแม่มันเป็นเดี๋ยว
ความเฮฮาครับ
ว่าตอนตอนแรกไปติดยุกแก้มพ่อไอ้เนี่ย
ความเฮฮาความสนุกสนาน
นี่หอนนักกีฬา
ครับลูก
ไอ้ลูกกินข้าวแล้วไปแล้วกินน้ำลูกบ่ ได้กินเลยตี จับเกี้ยวปลาแดก
บอกว่าจะติด
เออ
ๆแน่
จับเกี้ยวปลาแดกใส่เก้าละ
ได้เลยกินยาเช้า
บอโดน ย่างย่างอยู่ตีแม่แต่ย่างย่างเลยเรามาเตรียม
ได้เลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพื่อนซ้ำนี้กันครับผมบัดที่นี่ขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วหาหมองนอนแล้วครับบัดที่นี่
เดี๋ยว
หาหมองนอนแล้วครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องที่เขามาเบิงเขามาชมคลิปช่องคลิปของพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับฝากติดตามด้วยขอบคุณครับพี่น้อง หาซองบองปองเข่าก่อนไม่เป็นลูกไปออกของตันไม่เหมือนละติ นั่นคอยว่าตัว โอ้ยอ่ะคลิปนี้ลาพี่น้องซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ